ช่วงฝรั่งปลูกใหม่นี่ก็ ดูแลไม่ยากครับ ใส่ปุ๋ยที่เน้นตัวหน้า แต่ไม่เอาแบบตัวหน้าเพียวๆอย่างเดียวนะยูเรียเพียวอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเค ที่สวนเราก็จะใส่เป็น2577หรือ2999สลับเสมอ2577 2รอบเสมอรอบหนึ่ง หรือถ้าเป็นไปได้ก็หาปุ๋ยที่มัน เป็นสูตร413หรือ513อ่ะ
ข้างหน้าสูงก็หน่อย
ข้างหน้าสูงก็หน่อยนึงแต่ก็ยังมีตัวท้ายด้วยตัวกลางไม่ต้องเยอะครับ ตัวกลางในดินพอมีอยู่แล้วแล้วก็ ต้นไม้ยังใช้ไม่เยอะ เนี่ยเนาะแปลงนี้ได้3 เดือนได้มั้ง
ประมาณ3 เดือน
ประมาณ3 เดือน ก็มาไล่เด็ดดอกเด็ดผลทิ้งก่อนรอให้ต้นใหญ่กว่านี้เราจะค่อยเริ่มไว้ ช่วงนี้ถ้าติดผลก็เอาออกก่อนครับจะเพิ่งไปรีบไว้เอา สัก 5-6 เดือน
2-3 เดือนนะ
ให้ต้นเขายืดกว่านี้หน่อยนะครับ อย่างนั้นรอไปปรับใช้ดูครับพี่ๆท่านใดสนใจการปลูกการดูแลฝรั่งก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยหรือสนใจต้นพันธุ์แปลงนี้เป็นหงจ้วนสือนะเรามีต้นพันธุ์หงจ้วนสือจำหน่าย มีเสียบยอดกับกิ่งทาบอยู่กิ่งตอนหมด เนี่ยเนาะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม